สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะตอนนี้เราอยู่ลาน CDS นะครับ CDS กม.6 เนาะ เมื่อเช้าเรามีงานของ บริษัท อ้วนเนาะก็เขาให้ไปรับตู้ CIMC นะครับพอแต่เราไปแล้วตู้ไม่มีก็จอดรอตู้กันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้านซ้าย ด้านขวา <laughs> ขึ้นเลยด้านขวา ด้านนี้ด้านนี้ ถ่ายกล้องหน้ามันจะงงหน่อย แล้วก็ พอดีทักไปที่เฮีย ทางบริษัทที่ผมร่วมเนาะเขาก็เลยบอกว่างั้นสุริยาก็ ผมทักไปถามที่ทางต้นงานก่อนเขาบอกว่าถ้าใครมีงานอื่นก็ไปเลยถ้าใครรอได้ก็รอนะทีนี้เราดูแล้วลักษณะเหมือนจะไม่ได้มีตู้อ่ะมันไม่มีตู้เลยลาน CIMC บางนากม19ตู้ไม่มีมาคืนเลยเราก็เลย เราก็เลยบอกว่าไม่รอก็เลยถามเฮียให้มาลาน CDS กม6ก็เดี๋ยวถ้า เราได้ตู้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้ววันนี้เราไปมอเตอร์ไซค์บรรจุที่สุขสวัสดิ์78แยก19แต่เมื่อคลิปล่าสุดนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูคลิปล่าสุดเนี่ยคลิปนี้ คลิปนี้นะครับก็คือ ผมไปโรงงานนี่แหละเป็นตู้สั้นใส่หางยาวไปวันนี้ก็ตู้สั้นหางยาวทีนี้ตอนนั้นน่ะ เขาทำถนนเขาจะให้เข้าไปอีกทางหนึ่งไปแบบว่ารถติดมากเข้ายากมากอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาบอกว่าถนนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปพร้อมกันว่าง่ายกว่าเดิมไหมเอาไปรับชมกันเลย
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออายบ่รอคือจังณเดชน์
นะครับเมื่อกี้ก็เจอ คนที่เราติดตามดูเราทาง YouTube เนาะขับโฟล์คลิฟต์อยู่ในลานนี้นะฮะก็ทักทายกันไป1ติด2ติดนะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่รอ survey ตู้หรือตรวจตู้ขาออกนะครับตู้ที่เราจะไปบรรจุสินค้าก็ต้องผ่านการ survey หรือตรวจสภาพที่พร้อมบรรจุสินค้านะครับค่อยนำไปบรรจุเดี๋ยววันนี้ พาไปอีรุงตุงนางสายดันในสุขสวัสดิ์78นะครับกับถนนที่ทำเสร็จแล้วที่ยังไม่เคยไปนะผมถ่ายคลิปล่าสุดก็คือคลิปที่คนดู 100,000 วิวเลยนะคลิปนั้นก็มีคนสนใจจำนวนมากผมไปทางที่สำรองทางที่แบบไม่ใช่ทางวิ่งประจำเพราะว่าทางวิ่งประจำก็เทปูนเดี๋ยวคลิปนี้เพื่อนๆไปดูแล้วกันเดี๋ยวผมพาเข้าอย่างละเอียด ยังไงชมให้จบกันแล้วกันนี่ก็จอด survey ตู้ตรวจสภาพตู้นะครับตัวเลขที่ไม่เกี่ยวข้องเขาก็จะลบออก บรรจุมอเตอร์ไซค์ แล้วก็จะเป็นแถวตรวจนะเขาจะมีการตรวจหลังคาเช็คแสง เช็คด้านในตู้นะครับ นี่ก็จะเป็นต่อแถว อยู่กับ เอเย่น CK Line นะครับสำหรับน้องๆที่เรียนรู้เรื่องเอเย่นตู้กันนี่เลยตู้ใบนี้ก็เอเย่น CK Line ไปเหมือนวันนั้นเลยเนาะ วันที่คนดูแสนวิวอะคลิปนั้นอะ ก็ตู้สั้นแบบนี้แหละนะครับ เรามาดูวันนี้นะฮะว่า คลิปนี้ยอดวิวจะเยอะไหม ก็ วิ่งมาในถนนเพราะว่า CDS มันอยู่กม.6 เนาะแล้วก็วิ่งซ้ายมานิดเดียวมันก็เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับแล้วก็มาขึ้นตรงด่านบางเมืองนะครับบางเมืองด่านบางเมือง1ก็คือ ขึ้นที่ถนนศรีนครินทร์นั่นแหละผมก็จะไปลงสุขสวัสดิ์ไปลงถนนสุขสวัสดิ์นะครับแล้วก็ไปเข้าสุขสวัสดิ์78เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดูตั้งแต่ทางเข้าอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ ก็วิ่งมานะครับก็ มากลับรถนะครับตรงนี้ขวามือซอยเรามันจะอยู่ขวามือนะสุขสวัสดิ์78วันนี้ไปสุขสวัสดิ์78แยก19นะ ก็มากลับตรงนี้นะ จะเป็นตู้สั้นเหมือนเดิม มันไปอยู่ นี่แล้วก็กลับรถมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้มือกล้องนั้นใช้ถ่ายขณะเลี้ยวนะครับให้เพื่อนๆดูหลายๆมุมนะ กล้องเปิดกระจกก็ได้นะมือกล้อง ตอนนี้ก็จะกลับรถมาแล้วนะครับก็จะเลี้ยวเข้าตรงสุขสวัสดิ์78ที่นี่เขาก็จะเรียกอีกซอยชื่อหนึ่งก็คือซอย โรงพยาบาลบางจาก หรือซอยวัดเชิงเรืองนี่นะครับซอยนี้ ถ่ายอย่างเงี้ยกันนะแม่พอเลี้ยวค่อยหันถ่ายอยู่ ถ่ายไปในซอยก็ได้อย่างนั้นก็ได้ ต้องสงสัยอะไรได้ไม่ได้ เหยียบอะไร
ไม่รู้มันเบรก
มีคนจุดแต่เลยนะ
ไม่เหยียบอะไร
มา
แคบ
เดี๋ยวค่อยเอาต่อ
แคบไป
นะก็จะเข้ามาประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นช่วง พนักงานเลิกหรือช่วงแบบเช้าช่วงเย็นเนี่ยรถก็ค่อนข้างเยอะอันนี้เราเข้ามาน่าจะเป็นช่วงประมาณบ่ายหน่อยๆนะครับประมาณบ่าย ไม่ได้ดูนาฬิกาและประมาณบ่ายโมงระหว่างบ่ายสองนั่นแหละนะครับเพราะว่าเรารับตู้ตอนบ่ายโมงเนาะ นี่ก็จะเป็นโค้งปราบเซียนกันนะโค้งเนี้ย หลายๆคนมาก็กลัวโค้งเนี้ยนะเนี่ยมันจะเป็นโค้งตัวเอส กดแต่สัญญาณไว้ก่อนเลยหนึ่ง อ่ะแม่ ข้างหน้าก็ข้างหน้าก่อน ไม่มีรถมาหนึ่งขอบเยี่ยม เยี่ยมเลย เล็ก
เออโดนอะไรอ่ะ อ๋อ รอบเดียว
อ๋อ เนี่ยฮะวันนี้ก็ รถเขาจอดให้ด้วยนะครับจังหวะมันไม่มีรถสวนขึ้นไปพอดีเมื่อกี้นะก็ง่ายหน่อยนะครับก็รอบเดียวรถไม่ค่อยมีนะครับ หลายคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่เอา หางสั้น ทำไมพี่ไม่เอาหางสั้นไปนะครับทำไมพี่ไม่เอา10 ล้อไปคือให้คนอื่นมาผมก็ไม่มีงานวิ่งเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับงานบริษัทลูกค้านี้มันมีทั้งตู้สั้นตู้ยาวนะครับ แล้วก็ มันเข้าได้เลยนะครับเราไม่เข้าคนอื่นก็เข้านะครับแล้วก็เราก็ไม่ปฏิเสธงานตัวไหนงานมาตัวไหนก็ไปได้หมดนะครับผมสำหรับสุริยาพาบรรทุกสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจจะว่าจ้างว่าโอ้ซอยนี้มันเข้ายากยาก แนะนำเลยโทรหาสุริยานะครับเดี๋ยวถ้าคันอื่นเข้าได้นะครับผมก็คือเข้าได้แค่นั้นแหละครับไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ในบางเคสก็จะเป็น ตู้หนักมันก็ต้องใช้หางยาวเนาะเพราะว่าน้ำหนักแล้วก็เราหางยาวมันเป็นหางประจำอยู่แล้วเนาะเราไม่มีหางสั้นหางสั้นที่นึงก็ต้องไปยืมไปเช่าเขานะครับเพราะว่า เรามีหางเดียวนะฮะหางพื้นเรียบนะครับมีหางเดียว เดี๋ยวรอจังหวะก่อนตาแกขี่มอไซค์อยู่นะครับแซงก็อันตราย ซอยมันค่อนข้างแคบนะเมื่อกี้ขวามือก็จะเป็นวัดช่างเรืองเนาะลืมบอก ตัวนี้ซอยวัดช่างเรืองหรือซอยสุขสวัสดิ์78แยก19นี่เราเคยถ่ายนะเพื่อนๆลองไปย้อนดูนะคลิปเก่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็ได้ มันจะแบบว่าถ่าย โอ้หลายครั้งเลยแหละแต่ละครั้งถ่ายก็วิวนี่มีแต่หลักแสนเลยนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสไม่ได้มานานแล้ว ไอตอนที่ทำถนนเสร็จใหม่เนี่ย เรายังไม่เคยมาเลยเพิ่งเคยมาครั้งแรกเพราะว่าคลิปที่เราถ่ายเมื่อล่าสุดนั่นนะมันจะเป็น ที่เขาให้เข้าอีกทางเข้าทางใหม่แล้วแบบ เราเลี้ยวไม่ได้เข้ายากเนาะ จะเป็นชื่อคลิปแบบซอย งานเดิมเพิ่มเติมคือทางใหม่แล้วนะคลิปนั้นนะฮะก็ทำให้ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็ยอดวิวก็ไปแสนเรียบร้อยนะครับเป็นขึ้นเป็นต้นๆของคลิปผมเลยนะตั้งแต่ทำคลิปมาก็ถือว่าขึ้นเป็นอันดับต้นๆนี่ตอนนี้ก็ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนดูมอเตอร์ไซค์ดิอย่างเยอะ เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ของบริษัทอาซาฮีนะครับเป็นซ้ายมือของเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นบริษัทก๊อกน้ำซันว่า เนี่ยตัวเนี้ยโรงงานนี้ก็ทำใหม่ก๊อกน้ำที่นี่นะก็จริงๆก็ ครูทุมพรเคยทำไหม
เลย
ได้เข้าไปทำไหมถ้าจะทำประมาณแป๊บหนึ่งครึ่งวันนะคุณทุมพรก็เคยเข้าไปทำมาแล้วนะครับก็เป็นงานยืนเนาะ ไม่โอเคหรือยังไงประมาณงานยืนซอยนี้จริงๆ ก็เคยอยู่มานะตั้งแต่ยังไม่ได้มีคุณสุภัสสรเนาะ ยังไม่มีคุณสุภัสสรก็คือผมกับคุณทุมพรเคยอยู่ซอยนี้นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ว่า อยู่ตอนอยู่ก็ขับรถกระบะนะขับรถกระบะทำงานโรงงานอะไรประมาณนี้นะครับนานแล้ว 5-6 ปีที่แล้วเลย เขาไม่สามารถเพิ่มความกว้างถนนได้แล้วนะเพราะว่าผมสังเกตดูจากกำแพงโรงงานเอ่ยเสาไฟฟ้าเอ่ยมันคงได้แค่นี้นะมันคงได้แค่นี้นะครับก็ รถบรรทุกเขารู้กันเช้าเย็นไม่จำเป็นก็ไม่ออกนะครับก็จะวิ่งออกประมาณนี้แต่ถ้าจำเป็นก็ออกได้เพราะมันไม่ได้ติดเวลาอะไรนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ใกล้จะถึงแยก19แล้วนะค่อนข้างตื่นเต้นนะครับกับทางที่เขาเทใหม่เอ๊ะมันจะแคบกว่าเดิมไหมมุมเลี้ยวมันจะยังอยู่เหมือนเดิมไหมก่อนที่อาจจะทำถนนมันก็ขับเข้าได้ปกติเพราะเรารู้ทางแล้วเนาะแล้วตอนที่ก่อสร้างใหม่ๆผมก็ค่อนข้างเบียดกันกับฝาท่อพักนะท่อพักน้ำเขาเรียกว่าบ่อพักน้ำประมาณนั้นนะฝาท่อขึ้นมามันก็จะค่อนข้างเบียดแล้วก็ถัดจากนั้นมาก็ไปเข้าซอยนู่นเข้าซอยนู่นผมได้มา2 ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดซอยที่เขาให้ลัดนะเขาจะปิดทางเนี่ยแยก19เราอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับตรงที่รถกระบะจะออกมาตรงเนี้ยเขาก็จะปิดไว้ไม่ให้เข้าตอนนั้นตอนนี้เขาทำถนนเสร็จแล้วนะดูป้ายต่ำลงเยอะเลย ตรงนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะตรงนี้ยังไม่มีปัญหาอะไร ยังก่อนก็ได้ไหมเดี๋ยวตอนเลี้ยวต่อไป เดี๋ยวก็จะมีจะส่งกล้องกันไปมาไปมานะครับเพราะว่าเราจะอยากให้เพื่อนๆเห็นตอนวงเลี้ยวนะ ฝั่งนี้ก็จะเลี้ยวขวา เป็นสุขสวัสดิ์78แยก19นะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวถนนก็แคบ
เลี้ยวแบบ ฉากมากเลยนะ
โอ้โคตรกันก็ค่อนข้างแคบนะตรงนี้ มันมีแต่ก่อนมันไม่มีใครเขาตั้งอะไรตรงนี้เนาะตรงนี้ก็แคบนิดนึงได้อยู่พอดีรถ มันจะพอดีรถคือบางคนบอกเฮ้ยพี่ขับซอยแคบทำไมขับเร็วจังนะก็อยากจะบอกแบบนี้คือเราพยายามใช้ความเร็วให้มัน balance กับธรรมดากับมอเตอร์ไซค์กับอะไรคือถ้าเราเอื้อยอ้ายหรือช้าเกินไปนะมันจะทำให้รถติดนะเพื่อนๆแต่ก็ต้องไปด้วยความระมัดระวังนะอย่างรถใหญ่เขาสวนทางกันงี้เขารู้แหละ เขาหลบให้นะครับก็กดแต่ขอบคุณไปหนึ่งติดนะครับ ไม่ต้องกระถึงสามช่านะฮะเพราะเดี๋ยวรถตกใจ นะก็จะประมาณนี้โอ้ค่อนข้างแคบเหมือนกันนะ ความแคบอยู่เหมือนเดิมเลยเพื่อนๆแค่ว่า ถนนเทเพิ่มขึ้น แค่นั้นเองฮะอุทุมพร ถ่ายข้างหน้าไปเรื่อยจนว่าหักแล้วค่อยหันนะ
พ่อที่ไหนนะที่ว่ามันมีหมูป่า
ถ่าย ที่นี่แหละหมูป่า แต่มันไม่เห็นแล้ว
เข้าไปหมูป่า ตัวอ้วนๆจับลูกคนหน่อย ปั๊มปั๊ม
อะไรไหม โอ้มันเทดีขึ้นเยอะอยู่หันที่แม่กล้องไม่ถึงหัน
ระวัง ไม่น่าจะพ้นอ่ะเสาไฟ ดึงหัว เลยเลย โอ้ย
ถือว่าทางเขาเทตรงมุมเลี้ยวแบบว่าแต่ก่อนมันจะเป็นแบบขอบแบบทางเละๆ ถือว่าเขาเทขึ้นมาเลี้ยวง่ายกว่าเดิมนะครับเลี้ยวง่ายกว่าเดิมนิดนึงนะ ก็ถือว่าง่ายกว่าเดิมแหละอู้ทางสบายเลยนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงมุมนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ มุมนี้นะครับแล้วทางลูกค้าทางบรรจุลูกค้าก็แคบเนาะบางครั้งก็ให้เดินหน้าเข้าบางครั้งก็ให้ถอยเข้านะเราดูวันนี้ ได้อยู่ แค่เห็นแล้ว แอนดูกระจกรถเขาหน่อยซ้าย โดนปะโดนตู้ปะกลัวมันโดนตู้ ไม่โดนนะ นี่ ลูกค้าเราก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับตรงรั้วเขียวก็ต้องดูถ้าแกให้จอดข้างนอกก็ง่ายหน่อยนะครับให้จอดข้างนอกก็ตอนออกก็ถอยออกนะครับมาดูว่าแกจะให้ยังไง น่าจะให้จอดตรงนี้แหละบรรจุข้างนอกนะครับแต่ตอนออกก็ถอยออกแล้วตอนถอยออกเพื่อนก็ รอชมอีกแล้วกันนะรอดูคลิป ถอยออกนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฝั่งนี้ซอยตันนะเพื่อนๆซอยก็ไม่จริงๆมันตันแหละแต่ก่อนก็คือเขาทะลุกำแพงให้เราเข้ามาฝั่งนี้นะตอนนี้เขาปิดเหมือนเดิมแล้ว ก็เข้าออกทางเดียวเดี๋ยวเรา ถ้าอยู่ท่านี้ก็คือถอยออก แต่เขาจะมีทีมดูท้ายให้
ตอบแทนข่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลาย เล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย